สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus Life on the World เรื่องราวของความมหัศจรรย์ไม่ได้มีให้เห็นให้พบเจอกันได้ง่ายๆ เคยคิดไหมคะว่าเรื่องบางเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่เราอยากให้มันนั้นเป็นไปได้ขึ้นมา ก็ได้แต่ภาวนานะคะบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นล่ะค่ะ ถึงจะทำให้สิ่งเหล่านี้เป็นจริงขึ้นมาได้ แต่ก็ไม่เสมอไปหรอกนะคะ เพราะในคลิปนี้คุณจะได้พบกับเรื่องราวอันน่าเหลือเชื่อ ที่คุณอาจจะคิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ แต่มันเป็นไปแล้วค่ะ ซึ่งจะมีเรื่องอะไรแปลกๆ ที่จะสร้างความประหลาดใจให้กับคุณได้บ้างนั้น ลองไปชมกันเลยค่ะ หากคุณเห็นภาพนี้ คุณคิดว่าไก่ตัวนี้มันจะรอดไหมคะ เรื่องราวสุดเหลือเชื่อเรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะที่รัฐโคโลราโดของสหรัฐอเมริกาเมื่อประมาณ เจ็ดสิบห้า ปีก่อน เมื่อเจ้าของฟาร์มไก่แห่งหนึ่ง เขาตั้งใจจะเอาไก่สักตัวมาทำเป็นอาหารมื้อค่ำของเขา แต่ทันทีนะคะที่เขาตัดหัวไก่ ไก่ไร้หัวตัวนั้นมันกลับไม่ตาย แถมยังพยายามวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอด ลอยนะคะ เจ้าของฟาร์มไก่เห็นดังนั้น ก็เลยปล่อยมันไปเพราะคิดว่าอีกเดี๋ยวมันก็คงจะตาย แต่แล้วนะคะผิดคาดค่ะ เพราะเมื่อวันรุ่งขึ้น เจ้าไก่ตัวนั้นยังมีชีวิตอยู่ แถมมันนะคะยังทำตัวเหมือนปกติของมัน ไม่ว่าจะกระพือปีก ขัน ไซขน ทำท่าจิกหาอาหาร แถมยังกระโดดไปเกาะนู่นเกาะนี่ ราวกับตาเห็นอีกด้วย เมื่อเห็นอย่างนั้นนะคะ ลอยก็เลยปิ๊งไอเดีย ตั้งชื่อให้กับเจ้าไก่ตัวนี้ว่าไม้ แล้วก็นำตัวของมันนะคะไปโชว์ พร้อมเก็บค่าเข้าชม ซึ่งเขาสามารถทำเงินจากไม้ได้มากถึงเดือนละไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น เหรียญในยุคนั้นเลยทีเดียวล่ะค่ะ โดยลอยนะคะให้อาหารไม้ผ่านทางที่ปั๊มน้ำยาหยอดตาแบบนี้ล่ะค่ะ ซึ่งไม่น่าเชื่อนะคะว่าไม้สามารถที่จะมีชีวิตยืนยาวได้ถึง สิบแปด เดือน โดยที่ไร้หัวอยู่อย่างนั้น แถมบทจะตายก็ตายง่ายมากเลยนะคะ เพราะเม็ดข้าวโพดนั้นไปติดอยู่ที่หลอดอาหารของมันนั่นเอง ซึ่งไม่งั้นไม้คงจะมีอายุยืนกว่านี้แน่ๆเลยล่ะค่ะ แต่ใครจะไปคิดล่ะคะว่าไก่หัวขาดจะมีอายุยืนยาวได้ถึงขนาดนี้ ว่าไหมล่ะคะ เจ้าจระเข้ผู้น่าสงสารตัวนี้ มันใช้ชีวิตนะคะ อยู่โดยที่ขากรรไกรด้านบนของมันนั้น ขาดไปบางส่วน ซึ่งคาดว่าน่าจะมาจากการต่อสู้ระหว่างจระเข้ด้วยกันเอง ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันนะคะ แทบจะกินอาหารไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ทว่าในปัจจุบันนะคะ ได้มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย ที่จะช่วยให้สัตว์ที่พิการตั้งแต่กำเนิด หรือประสบอุบัติเหตุ จนอวัยวะบางส่วนนะคะ ของร่างกายมันนั้นขาดหายไป จนทำให้พวกมันไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ และใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก ได้กลับมามีชีวิตที่ดีขึ้น โดยการสร้างอวัยวะเทียมนะคะ จากการพิมพ์สามมิติ ซึ่งสามารถที่จะสร้างอวัยวะเทียมทดแทนส่วนที่ขาดหายไปได้ ทำให้พวกมันนะคะ สามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตที่เรียกได้ว่าแทบจะเหมือนปกติเลยล่ะค่ะ และนี่นะคะก็คือสิ่งที่สำหรับสัตว์แล้ว มันเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกมันจะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ ถ้าไม่ได้รับการหยิบยื่นการให้ความช่วยเหลือจากมนุษย์ ที่ทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพวกมัน กลายเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ขึ้นมา ซึ่งการอยู่ร่วมกันนะคะ และการพึ่งพาอาศัยและเห็นอกเห็นใจกัน ระหว่างมนุษย์กับสัตว์แบบนี้ เห็นแล้วรู้สึกอบอุ่นหัวใจจริงๆนะคะ เมื่อคุณเห็นกวางมูส คุณอาจจะคิดว่าเจ้ายักษ์ประหลาดแห่งพงไพรตัวนี้ มันนะคะดูเป็นสัตว์ที่งุ่มง่ามเชื่องช้า และไม่ฉลาดเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ถ้าหากว่ามันโกรธหรือตกใจขึ้นมาแล้วก็ มันสามารถที่จะวิ่งไวได้ถึง สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเชียวล่ะค่ะ แน่นอนนะคะว่ากวางมูสนั้นเป็นสัตว์กินพืชเป็นอาหาร โดยพวกมันจะกินต้นไม้ใบหญ้ามากถึงวันละ ยี่สิบสาม กิโลกรัมเลยทีเดียวล่ะค่ะ และสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะ นั่นก็คือไม่ใช่เพียงแค่บนบกเท่านั้น แต่พืชที่อยู่ใต้น้ำก็ไม่เหลือเช่นกันนะคะ เพราะกวางมูสนั้นจะได้ว่าเป็นนักว่ายน้ำและดำน้ำชั้นเยี่ยม ซึ่งใครจะไปคิดล่ะคะว่าสัตว์กีบอย่างกวางจะเป็นนักดำน้ำกับเขาด้วย โดยมันสามารถที่จะดำน้ำเพื่อหาสาหร่ายที่อยู่ใต้น้ำได้ลึกถึง สี่ถึงหก เมตรเชียวนะคะ เรียกได้ว่าดำผุดดำว่ายอย่างกับเป็นสัตว์น้ำเชียวล่ะคะเนี่ย แต่ถ้าที่บ้านเรานะคะที่แอดเคยเห็นสัตว์กีบดำน้ำกินหญ้าแล้วก็ต้องมาดูที่สะพานเฉลิมพระเกียรติที่ทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงนะคะ จะเห็นควายนะคะดำผุดดำว่ายกินหญ้ากันอย่างสนุกสนานเชียวล่ะค่ะ เคยได้ยินคำว่าฉลามขึ้นบกไหมคะ สัตว์อย่างฉลามเราคงคิดว่าพวกมันคงใช้ชีวิตอาศัยอยู่ในน้ำทะเล คงไม่มีทางที่สัตว์อย่างฉลามจะมาเดินเล่นอยู่บนพื้นดินใช่ไหมล่ะคะ แต่สำหรับเจ้าฉลามในวงของฉลามกบที่เห็นอยู่นี้ มันนะคะเป็นสัตว์ทะเลที่อาศัยการกินสัตว์บริเวณหน้าดินเป็นอาหาร เพราะฉะนั้นแล้วมันจะใช้ครีบในการเดินเพื่อหาอาหารซะมากกว่าที่จะว่ายน้ำแบบนี้ล่ะค่ะ โดยพวกมันนะคะจะเดินได้ว่องไวมากเมื่ออยู่ในน้ำและจะเดินได้ช้าหน่อยเมื่ออยู่ในน้ำตื้นๆหรือว่าบริเวณที่ไม่มีน้ำเลย โดยพวกมันสามารถที่จะกลั้นหายใจเมื่ออยู่เหนือน้ำได้นานถึง สามสิบ นาทีเชียวนะคะ เรียกได้ว่าเป็นฉลามสายพันธุ์พิเศษที่ไม่เหมือนฉลามสายพันธุ์ไหนเลยก็ว่าได้ล่ะค่ะ แต่ยังดีนะคะที่พวกมันนั้นตัวเล็กและไม่ทำร้ายมนุษย์ นี่ถ้าเกิดเป็นฉลามขาวนะคะ เดินได้แบบนี้บ้างแล้วก็คงจะหลอนน่าดูเลยนะคะ ถ้าจะพูดว่าหินลอยน้ำได้ หลายคนคงคิดว่าหูฝาดไปใช่ไหมล่ะคะ เพราะหินนะคะจะมีความถ่วงจำเพาะมากกว่าน้ำ โดยที่น้ำจะมีความถ่วงจำเพาะเท่ากับหนึ่ง นั่นก็หมายความว่าเมื่อวัตถุใดก็ตามนะคะที่มีความถ่วงจำเพาะมากกว่าหนึ่ง วัตถุนั้นก็จะจมน้ำเสมอ แต่หลายคนอาจยังไม่รู้ว่ายังมีหินตามธรรมชาติบางชนิดที่พวกมันสามารถลอยน้ำได้อยู่ด้วยนะคะ ซึ่งหินที่ว่านี้ก็คือหินพัมมิส ซึ่งเป็นหินแก้วภูเขาไฟที่มีความพรุนมาก ซึ่งเกิดจากการเย็นตัวลงนะคะของลาวา โดยมีค่าความพรุนเฉลี่ยประมาณร้อยละเก้าสิบ จึงทำให้หินเหล่านี้ลอยน้ำได้นั่นเองล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องแปลกใจไปนะคะ ถ้าเกิดไปเที่ยวทะเลแล้วเห็นหินลอยน้ำได้แบบนี้ ให้สังเกตดูลักษณะมันให้ดีก่อน อย่าเพิ่งเอาแป้งไปทามันนะคะ ใครจะไปคิดล่ะคะว่าพื้นทะเลทรายกว้างใหญ่และร้อนระอุจะสามารถแปรเปลี่ยนมาเป็นพื้นที่ที่เขียวขจีได้ซึ่งที่จีนนะคะเขาทำสำเร็จมาแล้วค่ะโดยที่จีนนะคะสามารถแปรเปลี่ยนทะเลทรายให้กลายมาเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ทางการเกษตรและต้นไม้จำนวนมหาศาลโดยการปรับสภาพดินแบบพิเศษที่ใช้ดินเหนียวนะคะที่ทำจากเซลลูโลสของพืชซึ่งช่วยให้ทรายนั้นอุ้มน้ำแร่ธาตุและก็อากาศได้ดีซึ่งทำให้พื้นที่ที่แห้งแล้งในทะเลทรายกลายมาเป็นโอเอซิสขนาดใหญ่มองดูสดชื่นแบบนี้ล่ะค่ะอีกทั้งนะคะยังมีที่เมืองทูรูฟานซึ่งเป็นเมืองโอเอซิสกลางทะเลทรายที่มีความเจริญรุ่งเรืองโดยมีระบบชลประทานน้ำใต้ดินที่เป็นความพยายามนะคะของมนุษย์ในยุคโบราณที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันจึงทำให้พื้นที่แห้งแล้งที่ไม่สามารถจะปลูกอะไรได้กลายมาเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ซึ่งถือได้ว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ติดอันดับหนึ่งในสามของจีนเชียวนะคะ ถ้าพูดถึงฝาแฝดแน่นอนนะคะว่าพวกเขาจะต้องมีหน้าตาที่เหมือนกันอย่างกับแกะอยู่แล้วล่ะเพราะไม่ว่าจะฝาแฝดคู่ไหนๆส่วนใหญ่นะคะก็แทบจะแยกไม่ออกว่าใครเป็นใครเว้นแต่แฝดชายหญิงเท่านั้นล่ะค่ะแต่สำหรับแฝดลูซี่และก็มาเรียอัลเมอร์คู่นี้เรียกได้ว่าเป็นฝาแฝดนะคะที่มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงไม่เชื่อก็ดูสิคะเห็นแบบนี้คงไม่มีใครอยากจะเชื่อว่าทั้งสองนั้นเป็นแฝดกันอย่างดีนะคะก็คงเป็นเพียงแค่เพื่อนกันใช่ไหมล่ะคะก็นะดูหน้าตาของพวกเธอก่อนสิคะอีกคนขาวผมแดงแล้วก็หยักศกส่วนอีกคนนะคะก็มีผิวสีน้ำผึ้งผมก็ดำแล้วก็หยิกส่วนหน้าตานี่ไม่เหมือนกันเลยสักนิดเดียวซึ่งพ่อของเธอนะคะเป็นคนผิวขาวส่วนคุณแม่เป็นลูกครึ่งจาเมกาและนี่ก็คงเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติสร้างให้กับครอบครัวนี้เลยนะคะเรียกได้ว่าแต่ละเรื่องเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะคะหากว่าชื่นชอบคลิปนี้แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ